สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน พบพ้อกับช่องน้องแทนคือเก่าพี่น้อง น้องแทนมาใส่บาตรกับแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือวัดบ้านเฮาเนาะ เพิ่นลาดปูนเบิดเลย เพิ่นนั่น อันน่ะ เบิด
ไฟดำแล้วบ่มื้อนี้คือเจ้าผมซอย
คนก็บ่หลายปานใด
ยังบ่แล้วติ โอ้ย สี่ให้สามคนเลย อันมีแต่เจ้านะ
หำเอ้ย ถูหญ้าไว้ ถูหญ้าลูก โอ้ย มากับลูกชาย ของใส่บาตร ของน้องแทนน่ะกินไปแล้ว น้องแทนน่ะกินไปแล้ว โอ้ย
กินก่อนใส่บาตร
กินก่อนใส่บาตรอีก
ยังว่าบ่ได้
ให้เฒ่ากินแน่ ให้เฒ่านะ ให้เฒ่ากินแน่ ปั้นให้เฒ่ากินนำ ให้เฒ่ากินนำ
ให้เฒ่ากินนำ
ให้เฒ่ากินนำแน่
ขอบใจเด้อ อ่ะ
บ่แม่นให้หยังดอก ให้มันบ่จัก
เพิ่นบอกไปตองตกว่า
ไปตองตก
แล้วมันกินได้แล้วบ่มา เอาไว้แล้วปลูกไม้ มาเนาะ มาเนาะ
คนก็บ่หลายปานใด มื้อนี้ก็พาน้องแทนมาลงใส่บาตรใส่เบี้ยเนาะ อันนี้ก็คือย่าต่วนพี่น้องเอ้ย ย่าต่วนก็ลงมาใส่บาตร ย่าจะลงมาทุกวันศีลบ่ สามสี่ศีลเลย
ห้
องก็พากันแล้วเกี่ยวข้าว ห้องก็พากันแล้วเกี่ยวข้าวเนาะ คนก็บ่ค่อยหลายปานใด
สัมมาสัมพุท
ทำบุญนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
ข้างหนึ่งก็นบ
อะระหะโต
ข้างหนึ่งก็จับกล้อง
สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ พวกข้าน้อยทั้งหลาย ขอน้อมถวายบูชา
บาตรก็ใส่
กัตวา กะทะมุทะลัง อิวะ คัมภีริยา จิญจายา ทุทัฏฐาวะนัง สยากะยะมัชเช สันเตนะ โสมาวิธินา ชิตวา มุนิน เตชะสา ภะวันตุ เต ชะยะมังคะลานิ
ใส่บาตรก็ใส่
สัจจาวิหายะ มะติสัจจากะวาทะเกตุง วาทาภิโรปิตะมะนัง อาทิอัฏฐาภูตัง ทาวะคีจัก ปัญญาปะสาลิโต สิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวันตุ เต ชะยะมังคะลานิ นันโทปะนันทาภูสะคัง มะหิทธิง ภูเตนะ เถนะ ภูสะเกนะ สุทา ทุทัพธมาภยันโต อิทูปะเทสาวิธินา
คนบ่ค่อยหลายปานใดพี่น้อง
โท ตันเตชะสา
คนบ่ค่อยอยากหลาย คน
ชยมังคลานิ ทุกขหาทิฏฐิภูสะเกนะ สุทัฏฐาหะทัง พรหมัง วิสุทธิคุติมิทธิปตาปิภาณา ญาณาคะเทนะ วิธินา สิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชยมังคะลานิ ชยมังคะลา
ไปใส่ก่อนเด้อพี่น้อง
โย วาจะโน
แม่น้องแทนใส่ แม่น้องแทนสิบ่ได้ถ่าย เพราะว่าแม่น้องแทนบ่มีผู้ใดจับกล้องให้พี่น้อง น้องแทนน่ะไปอยู่นำย่าเอิ้นแล้ว เดี๋ยวแม่น้องแทนสิขอไปใส่บาตรก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ดื้อมึงแน่พุ้น บ่ได้อยู่ซื่อๆ มาก็ได้
เกิบคำอยู่ไส เกิบคำปดอยู่ไส
ได้ขนม จักได้ขนมมาแต่ไส ใส่บาตรก็ใส่พี่น้อง แม่น้องแทนน่ะใส่แล้วแล้ว ใส่แล้วเรียบร้อย
มา
ຍາພໍ່ ຍາປູ່ເພິ່ນມີອົງດຽວ. ມື້ນີ້ກະລົງມາທຳບຸນທຳທານນຳກັນເນາະ. ມື້ນີ້ກະເປັນວັນສິນດັບ ສິນດັບຫຼືສິນເພັງ.
ມາກິນນີ້ ມາກິນນີ້.
ຊິອາບນ້ຳຕໍ່.
ເອົາ ບ້ານເຮົາຄືຊິເຄິ່ງຫ້ອງເລີຍເນາະ ອັນກ່ຽວເຂົ້າກ່ຽວນ້ຳ ກະຊິຍັງບໍ່ຫຼາຍ ຄັນຜູ້ຍັງກໍໄດ້ເນາະ. ກໍຖືວ່າ ກໍເຄິ່ງ ກໍຫ້ອງ ຖືວ່າຂອນ ຂອນໄປ
ແສບ ຊິພາກັນອາບນ້ຳ.
ແຕ່ແນວໃດກະ
ທຳບຸນແມ່ນ້ອງແທນກໍບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍລົງມาใส่บาตรເນາະ ເພາະວ່າຍາກ น้องแทนແດ່ລົงมา ເພິ່ນກໍ ອັນນີ້ລົງມາຄິດວ່າຊິບໍ່ໄດ້ມີຍ່າລົງມາ
ແຕ່ລະເດືອນນີ້ກະ
ໄດ້ພັດຍ່າລົງມາໃສ່
ນັບແຕ່ເດືອນທີ 1 ແລ້ວເນາະ ເປັນຕົ້ນໄປນີ້ກະແມ່ນວ່າ ບ້ານເຮົານີ້ກະບໍ່ແມ່ນຫຍັງດອກ ຢາກໃຫ້ມີການພັດທະນາ. ຄັນການພັດທະນານີ້ມັນກະ ຄືເພິ່ນກະເຄີຍໄດ້ເວົ້າໄດ້ວ່າເນາະ ເພິ່ນວ່າ ຄວາມວ່າສາມັກຄີນີ້ ມີຫຼາຍຄົນເຄີຍເວົ້າ ສາມັກຄີມັນຫຼາຍ ເພິ່ນວ່າ ແຕ່ການກະທຳບໍ່ໄດ້ ຄວາມເວົ້າເພິ່ນວ່າດີ. ຄັນວ່າຄວາມສາມັກຄີນີ້ມັນຍາກ ຄັນວ່າ
ມາກໍຄືແນວນີ້ແຫຼະ ມາກໍແມ່ນຊິໄດ້ຢູ່ຊື່ໆ
ພົວພັນທຸກຢ່າງ ເພິ່ນວ່າ ສາມັກຄີກໍ່ສ້າງເມືອງບ້ານຈັ່ງຮຸ່ງໃສ ເພິ່ນວ່າ ໄມ້ລຳດຽວນີ້ລ້ອມຮົ້ວບໍ່ກວຍ ໄຟບໍ່ພ້ອມເມືອງບ້ານບໍ່ຮຸ່ງເຮືອງ. ດຽວນີ້ກໍທາງວັດທາງວາ ທາງຍາພໍ່ນີ້ກໍມີຄວາມຕັ້ງໃຈ ໜຶ່ງກໍແມ່ນວ່າຢາກປຸກ ກະກຸດນີ້ແຫຼະເນາະ ກຸຕິ ກໍຢາກໃຫ້ມັນດີຂຶ້ນແດ່ ກໍຢາກໃຫ້ມັນຈົບມັນງາມ ພ້ອມນັ້ນກໍຫໍລະຄັງ ກໍຢາກບອກອອກ
ເພິ່ນປະກາດ
ຖ້າເຮົາບໍ່ເຮັດນີ້ກໍຜູ້ເກີດມາຍັງນ້ອຍໆນີ້ ເຂົາເຈົ້າກໍຊິບໍ່ຈັກ. ຈັ່ງຊັ້ນຈຶ່ງວ່າ ເປັນແນວໃດກໍຂໍນ້ຳຈິດນ້ຳໃຈນຳອອກຕົນຍາດໂຍມ ກັບຊາວບ້ານເຮົາໃຫ້ເປັນບ້ານໜຶ່ງທີ່ວ່າຢູ່ໃນເຂດໃນປະເທດລາວ ເວົ້າແນວນັ້ນເນາະ. ເອົາ
ແດດສ່ອງແດ່ຈັກໜ້ອຍເນາະ.
อายุง เทติ วัณณัง เทติ สุขัง เทติ พะลัง เทติ สุทินนัง วะตะ เม
แดดส่องจักหน่อยเนาะ
ทานัง เม
ถ้าผิดพลาดใดก็ขอโทษขออภัย
ปะริสุทธัง อาสวักขยาวหัง นิพพานะสังขาตัง โหตุ อนาคเต กาเล ปะริสุทโธ อนุโมทามิ เฮายินดีให้ทาน ການໃຫ້ເຂົ້າຂອງ ຂໍຈົ່ງສຳເລັດ ອາສະວັກໄຂ ສິ້ນໄປ ແຫ່ງເຄື່ອງດອງສັນດານ ທີ່ທ່ານຮຽກວ່າພະນິບພານ ໃນອະນາຄົດຕະການເບື້ອງໜ້ານັ້ນເທີ້ນ. ສາທຸ. ຂອງທານຂອງພວກຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ ໃຫ້ແກ່ບິດາ ແລະ ມານດາທັງຫຼາຍ, ໃຫ້ແກ່ສາມີພັນລະຍາທັງຫຼາຍ, ໃຫ້ແກ່ລູກຍິງລູກຊາຍທັງຫຼາຍ, ໃຫ້ແກ່ຫຼານຍິງຫຼານຊາຍທັງຫຼາຍ, ໃຫ້ແກ່ຍາດທັງຫຼາຍ, ໃຫ້ແກ່ສັດທັງຫຼາຍ, ໃຫ້ແກ່ເຈົ້າກຳນາຍເວນທັງຫຼາຍ, ໃຫ້ແກ່ຄູອຸປັດຊາອາຈານທັງຫຼາຍ ຜູ້ທີ່ລາໂລກນີ້ ໜີໄປສູ່ໂລກໜ້ານັ້ນເທີ້ນ. ສາທຸ. ອິມານິ
ໂອ້ຍ
ມະຍັງ ພັນເຕ ພັດຕານິ
ຢ່າດື້ເດີລູກ ຢ່າດື້ ຢ່າດື້ ຢ່າດື້.
ປິນດາພັດຕານິ ສະປະລຸກຂານິ ສະປະລິວາລານິ ພິກຂຸສັງຄັດສະ ໂອໂນຊະຍາມະ. ສາທຸໂນ ພັນເຕ ພິກຂຸສັງໂຄ ອິມານິ ພັດຕານິ ປິນດາພັດຕານິ ສະປະລຸກຂານິ ສະປະລິວາລານິ ປະຕິຄັນຫັນຕຸ ອັມຫາກັງ ທີຄາລັດຕັງ ຫິຕາຍະ ສຸຂາຍະ. ຂ້າແດ່ພະສົງຜູ້ຈະເລີນ ພວກຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ ຂໍນ້ອມຖວາຍຊຶ່ງພັດຕາຫານ.
ແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ໄປຢາດນ້ຳກ່ອນ ໄປອັນເທນ້ຳ ຢ່າ.
ໄປລູກ ຢາດນ້ຳນຳກັນເນາະພີ່น้องเนาะ ไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย
แนวใดดีแล้ว
อันนี้ก็คือศาลาบ้านเฮา
ไปลงกูเมือนำ
เพิ่นจำได้ เพิ่นจำได้ว่าเพิ่นขี่รถคันนี้มา อันจอดรถไว้อยู่พู้น อันนี้ก็คือศาลาวัดบ้านเฮา ไปย่าง ไป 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 ให้ย่าเอิ้นอุ้มไป
มาแม่อุ้มมา มาแม่อุ้มมา
ไปย่าง ย่าง ย่าง มึงแน่ผู้ไผก็ย่าง มึงแน่ผู้ มึงแน่ผู้ไผก็ย่าง มึงแน่ย่าง ย่าง ย่าง
ทำแล่นโลดนี่ บักน้อยๆ เลยผู้
แล่น แล่น มึงแน่บักน้อยๆ มันแล่นแล้วผู้ โอ้ บักน้อยๆ มันแล่นเก่งได้ บักน้อยๆ นี่